Hey! How much longer we gotta wait? Just excuse me. Please, hot food! Ow! Stop shoving, will ya? Let me tell you about the four gongzis and the Jianghu. You got it? Yeah, you let go. Night soil coming through. Make way, folks. Oh, hey! Get out of the way. Ugh, stink. Move aside for our master. We, you move. You move. No, you move. Oh,
โอ้นี่มันแม่น้ำกันเหรอทำไมสีเป็นงี้วะเนี่ย
Come on,
นึกว่าดิน
Oh, easy does it. That boat
น้อยแม่น้ำก็ใส่เป็นสีอื่นก็ได้ ใส่เป็นสีเดียวกันหมดเลย
Go take a break. Don't you ever get tired?
อู้บักฟูบักฟูบักฟู
Not even in the city yet. And I'm already running into all kinds of swindlers.
Phosphorus. Huh. Come with me.
Huh? Where are we going?
I'm going to show you the real Kaifeng.
The real Kaifeng.
เดี๋ยวเรียกไข่ฝัก
That's right. Not the flashy, bustling Kaifeng, but the one people actually live in.
The one people actually live in.
ตัวละครมัน ผุดขึ้นมา
Doesn't sound too different.
It's not the same at all. The real Kaifeng isn't something you see with your eyes alone. You have to listen with your ears.
มันต้องฟังด้วยหูของคน พระจันทร์ขึ้นพระจันทร์ตก ฉันไม่อ้างสมบัติไม่ต้องกังวลนะหลับให้สบายนะลูกปลอดภัยนะ อ้างสมบัติ มีสมบัติอุดมสมบูรณ์มากมาย อ๋อไอ้นี่คนที่ขโมยเงินเราไปนี่หว่า
Give it back! Give it back!
นี่มันเงินข้า
Stop crying. I'm the one who should be crying. The moon will rise, the moon will set.
เฮ้ยร้องเป็นภาษาอังกฤษเหรอ
I have a treasure basin, don't you
นึกว่าร้องเป็นภาษาจีน
sleep, my child, safe and sound. The treasure basin's riches abound. Close your eyes and let dreams roll.
หลับตา แล้วค่อยให้ความฝันไหล
Sleep, my child, no need to ask
ไป หลับเถอะลูกไม่ต้องถามไม่ต้องรู้
when the full moon comes with skies so bright.
ลอยโดนกัดอ่ะกัดตัวเองเพื่อไม่ให้หลับแต่ก็บ่ไหวแล้ว
What happened? What, what happened?
My Story Single Mode เรื่องเกมนี้กะเขียนดาร์กว่ะจะก็จะเขียนแล้วเนี่ยไม่หลับไม่นอนจะหลับแล้วเดี๋ยวคุณเกยสัปดาห์มันต้องทำอะไรบ้างเนี่ยเกมเนี่ยผม งงมาก
With more coins going to the furnace, the common folk have less and less to spare.
ทำเสร็จหมดก็ว่าจะไปแล้ว
Now you've seen it for yourself. This is the real Kai. Come on, let's go to Revelry Hall.
เรื่องก็ยาวเหลือเกิน
Wow, that's heavy.
ไม่ปล่อยให้แวะไปทางอื่นเลย ไม่หลับไม่นอนกันเหรอครับ เออคุณวินก็ไม่นอนเหรอ คุณเกทำงานดึก คุณวินนี่นอนเช้าเหรอวันนี้ คุณเกเล่นโดต้าเอ้ย เกมดีโดต้า เกมดีที่ยังไม่เลิกเล่น เล่นโดต้าเพื่อเก็บมอนฮัน คือยังไงโดต้ามัน collab ยังไงอะแจก skin เหรอ มันจะ มันจะเข้าอะ skin วันฮันในโดต้า มันเป็นอะไร มันเป็น skin มอนหรือเป็น skin ตัวละครคนน่ะ แล้ว skin มันล็อกล็อกตัวไหมหรือมันใส่ให้ได้ทุกตัวตัวละคร เอา skin คนนี่แหละ ผมไม่ได้เล่นโลต้าไง ฟรีหรือเปล่าหรือต้องเสียเงิน มาติ อะไรล่ะ เห่าทำไม สักทีไหม สักทีไหม เอาไม่รู้เรื่องเอาศพหาย นั่งล้อมวงเล่นอะไรกันเนี่ย ตีนี้ อ๋อ อะไรวะเนี่ย เล่นไม่เป็น Number card ไพ่รูปคนสีเหลืองเป็นไพ่ไว้ และสามารถแทนไพ่ตัวเลขใดๆก็ได้ อ่าฮะ ผู้เล่นคนแรกที่ทิ้งไพ่ทั้งหมดโดยไม่อะไรอะ โดยไม่หมดจะเป็นผู้ชนะเกมอะไร หากผู้เล่นคนใดทิ้งไพ่ทั้งหมดแล้วถูกท้าทาย และความท้าทายนั้นสำเร็จผู้เล่นคนนั้นจะต้องนำไพ่บนโต๊ะทั้งหมดและเล่นต่อ หากคนอื่นเลิกเล่นคนสุดท้ายจะเป็นผู้ชนะ ดื่มเครื่องดื่มจะมีโทษ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะหมดสติ ผู้เล่นที่หมดสติจะถูกตัดออกจากเกม หากไม่หมดสติ โอกาสที่จะหมดสติในเครื่องดื่มครั้งต่อไปจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้เล่นคนแรกสามารถเลือกชุดไพ่ที่จะเล่นได้ และต้องประกาศไพ่ที่เล่นไปแล้ว เช่น สองคูณสาม เมื่อประกาศผู้เล่นอาจบลัฟโดยการประกาศค่าไพ่ที่แตกต่างออกไป หรือพูดความจริงเพื่อหลีกเลี่ยงการท้าทาย Next player action เมื่อผู้เล่นคนใดคนหนึ่งท้า ไพ่ของผู้เล่นคนก่อนหน้าจะถูกเปิดเผย หากผู้เล่นคนนั้นกำลังบลัฟ ผู้ท้าชิงจะเป็นผู้นำ ผู้บลัฟจะต้องดื่มและเก็บไพ่บนโต๊ะทั้งหมด หากไม่เป็นเช่นนั้นผู้ท้าชิงจะต้องดื่มและเล่นต่อ อ๋อ มันเหมือนไอ้เกมไอ้นั่นใช่ไหม ไอ้เกมทายไพ่หมู ไอ้เกมรูเล็ตเกมหมู เล่นไงฮะ ลง challenge เราไม่เชื่อ หน่อยที่แม่งพูดความจริง อ้าว ซวยแล้ว ไอ้นี่ลงสี่ เฮ้ยมีโอกาสเป็นความจริงว่ะ เราลงสาม อ้าวทำไมมันขึ้นว่าเราลงสี่ ลงสี่แล้วเหรอ อ้าวแพ้แล้วมั้งนี่ อะไรมันปักตัวเราวะน่ะ What the game ท้าทายอีกรอบเหลือสามสิบแปด ดูช้อย ขอความจริง มีสี่ ชาเลนจ์เลย โดนไปหนึ่ง ยากแก่ ชาเลนจ์เลย